ท้าวศรีสุดาจันทร์ <laughs> ข้าทำอะไรผิดงั้นหรือ มีแต่คนใส่ร้ายข้า <laughs> ว่าข้านะเป็นคนไม่ดี เป็นหญิงชั่ว คู่ควรกับการตายที่สุดสิ่งที่เขาเข้าใจก็คือข้าฆ่าสามีตัวเอง เพื่อแย่งราชบัลลังก์มา แต่ฟังข้าก่อนไม่ได้หรือ ที่ข้าต้องฝืนใจทำแบบนี้ ก็เพื่อบ้านเมืองของข้าที่จากมานั่นไงล่ะ สิ่งที่ข้าได้รับกลับกลายเป็นว่าความตาย เรื่องราวของข้ามันเริ่มจากในประวัติศาสตร์ไทยในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยา ขอเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์จำลองเท่านั้น ก่อนจะไปดูกดไลค์ให้พี่อายก่อนนะ
อืมลูกสาวของพ่อเจ้าจะต้องเข้าไปในวังนะเพื่อทำหน้าที่อะไรบางอย่างและเป็นพระสนมเอกทั้งสี่ทิศในนั้น
ฮะ ข้าไม่อยากทำ
ไม่ได้มันคือหน้าที่ของเจ้า
ข้าต้องทำหน้าที่แทนบ้านเมือง แต่ท่านพ่อข้ามีคนที่รักอยู่แล้วนะ
ดูเหมือนว่าท้าวศรีสุดาจันทร์นั้นต้องเข้าไปเป็นพระสนมของพระชัยราชา
ขุนวรวงศ์สามีของข้า
ศรีสุดาจันทร์เจ้าร้องไห้ทำไมก็คือขุนวรวงศ์ที่ทุกคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นชู้
นี่ ฮะ ข้าต้องเข้าไปเป็นพระสนมของพระชัยราชาพี่อดทนนะฉันจะกลับมาหาพี่อีกครั้ง
และนี่ก็คือพระชัยราชาผู้มีพระสนมทั้งสี่ทิศเจ้าเป็นพระสนมของข้าให้กำเนิดลูกชายแก่ข้าซะเพื่อสืบทอดอำนาจของข้าคนสุดท้ายนั้นคือศรีสุดาจันทร์มาทางนี้สิ
พวก ผม และ เอา หม่อมฉันมีนามว่าท้าวศรีสุดาจันทร์เจ้าค่ะจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
แต่เคารพและก็ซื่อสัตย์ต่อพระองค์เพคะเหมือนว่าพระชัยราชาเองก็หลงรักเธอมากๆ
คะ ข้าไม่
เคยเห็นใครงดงามเพียงเท่านี้ข้าจะไปส่งเจ้านะ
โหยอะไรอย่าเพิ่งมาครั้งแรกเอง
นางเป็นใครกันข้าไม่ยอมให้นางนั้นมีลูกกับพระองค์หรอกนั่นสิเหมือนว่าเหล่าสนมทั้งหลายจะต่างอิจฉาเธอมากๆ
ฮะ
นี่ห้องของเจ้านะเจ้าบรรทมที่นี่ได้
หม่อมฉันขอบคุณมากเลยเพคะหม่อมฉันเดินทางมาไกลเพื่อเข้าเฝ้าพระองค์โดยเฉพาะมีประโยชน์อันใดต่อบ้านเมืองหม่อมฉันจะตั้งใจและทำหน้าที่ให้เต็มที่
คะ เพราะ
ถูกชะตาข้ามากๆเลยเป็นว่าเดี๋ยวข้าจะมาหาเจ้าบ่อยๆแล้วกันนะ
เอา และแน่นอนพระชัยราชาไม่รู้ว่าท้าวศรีสุดาจันทร์นั่นแหละคนที่จะสังหารพระองค์ในอนาคต
แหละ <laughs> ข้าไม่อยากทำแบบนี้เลย
เอ๊ะน่าสงสารจังเลยนะเหมือนว่าพระสนมอีกท่านนั้นก็ได้เข้ามาหาเธอไม่ชอบชิงดีชิงเด่นกับใครหรอกนะเจ้าจะเข้ามาหาเรื่องข้าหรือเปล่า
นะ ข้า นะ เอ๊ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจ้าคือว่าฉันเองก็มาไกลเหลือเกินนะฉันอยากจะมีเพื่อนบ้างฉันขอเป็นเพื่อนกับพี่ได้ไหมนะเหมือนว่าพระสนมคนนี้จะไม่อิจฉาริษยาใคร
ฮะ นะ
ข้าคิดถึงเมียข้าเหลือเกิน
และท้าววรวงศ์เองก็ได้แต่ตัดพ้อคิดถึงท้าวศรีสุดาจันทร์
ข้าอยากเจอเจ้าอีกจังเลยท้าวศรีสุดาจันทร์
ดูเหมือนว่ากษัตริย์พระชัยราชานั้นบอกให้อมาตย์นั้นเปิดดูดวงเขาเนี่ยจะเป็นกษัตริย์ที่ดีในอนาคตหรือเปล่า
อืม อืมข้าพเจ้าขอดูแป๊บหนึ่งนะ
เอ๊ะดวงของพระมหากษัตริย์โอ้ไม่ค่อยดีเลยแฮะ
เฮ้ย
ดวงท่านนะไม่ค่อยดีเลยนะพระเจ้าค่ะ
มันจะเกิดอะไรกับข้างั้นหรือ
ในภายภาคหน้ามันจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นนะขอรับเหมือนว่าพระสนมทั้งสี่ทิศของท่านนะต้องมีนางคนใดคนหนึ่งหลอบปลงพระ
ดูเหมือน
ฮะ
ชนพระองค์พระเจ้าค่ะดูเหมือนว่าดวงชะตาของพระชัยราชานั้นจะขาดเสียแล้ว
ฮะ
พระองค์ต้องระวังตัวนะ
ใครกันนะที่คิดไม่ดีกับข้าเป็นแบบนี้แล้วแล้วก็ข้าจะไว้ใจใครได้เนี่ย
เตรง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 โอ้ยร้อนจัง พระสนมเอกพระเจ้าค่ะมีไรว่ามาสนมเอกระวังนะเจ้าค่ะท่านเป็นคนโปรดคนแรกแต่ว่านะระวังท้าวศรีสุดาจันทร์ให้ดีนะเพราะว่านางจะมีลูกชายให้พระองค์ยังไงล่ะแล้วในอนาคตค่ะตรวจดูดวงแล้วนางจะได้เป็นใหญ่เป็นโตพระเจ้าค่ะ
เอ๊ะ
ฮะไม่จริงใช่ไหมฉันต้องหาทางกำจัดแล้วแหละข้าจะไม่ยอมให้นางน่ะไปมีลูกกับพระชัยยาชาหรอกพระสนมก็ต้องรีบมีลูกก่อนนางข้าบอกท่านได้เพียงเท่านี้แหละไม่มีทางสละฉันนี่แหละจะมีลูกให้พระองค์เอง
ดูเหมือนว่าเหล่าสนมทั้งหลายก็ต่างไม่ยอม
ฉันรักพระองค์มากเลยเพคะฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพระองค์แหมข้าก็รักพระองค์เช่นกันแหละคอยดูเถอะข้าจะเป็นพระราชินีให้ดูและในคืนนี้ดูเหมือนว่าพระชัยราชาเองจะต้องเลือกจะให้ใครนั้นขึ้นเป็นพระมเหสีแต่ดูเหมือนว่าพระสนมทั้งสองพระองค์นี้
<laughs> สนุก
นี่มันก็ดึกมากแล้วเจ้าไปนอนเถอะนะค่อยมาเล่นใหม่แล้วกันนะข้าน่ะง่วงเต็มทีแล้ว
เอ๊ะ
พระองค์เสด็จแล้ว
เหมือนว่าพระชัยราชาเองก็ได้เข้ามาหาท้าวศรีสุดาจันทร์
งั้นข้าไปนอนก่อนนะโชคดี
เออข้าขออยู่กับเจ้าได้ไหมคืนนี้
นี่คืนนี้พระองค์จะมาอยู่กับข้างั้นหรือ
เออคือข้าดีใจเหลือเกินนะ
โหเจ้านี่ช่างสง่างามจริงๆเจ้าจะซื่อสัตย์กับข้าใช่ไหม
และค่ำคืนนี้พระองค์ก็ได้อยู่กับท้าวศรีสุดาจันทร์
และในเวลาต่อมา
ฉันขอโทษนะพี่
เจ้าเป็นอะไรอ่ะ
จะอ้วก
เอ๊ะเจ้าตั้งท้องงั้นเหรอ
และแน่นอนเมื่อเขาเห็นครั้งแรกเขาก็รู้ได้ทันทีว่าศรีสุดาจันทร์นั้นตั้งท้องเรียบร้อยแล้วแต่ว่าหน้าที่ของท้าวศรีสุดาจันทร์นั้นก็คือการกำจัดพระชัยราชาให้พ้นจากบัลลังก์แต่ทว่าเธอกลับได้ลูกชายมาหนึ่งคนให้กับกษัตริย์
เออเจ้าคือโอรสของพ่อสินะในที่สุดฉันก็ได้ลูกชายแล้ว
หม่อมฉันซื่อสัตย์เพียงใดพระองค์เองทรงเห็นแล้วหรือไม่เพราะว่าข้านั้นมีลูกชายให้กับท่านยังไงล่ะจนป่านนี้แล้วดูเหมือนท้าวศรีสุดาจันทร์ยังไม่ลอบปลงพระชนพระชัยราชา
ข้าจะออกไปดูบ้านเมืองหน่อยแล้วกันเดี๋ยวข้ามานะ
ในเวลาต่อมาพระโอรสองค์เล็กก็ได้เติบโตขึ้นลูกแม่ตอนนี้เจ้าก็โตพอที่จะครองบัลลังก์แล้วในภายภาคหน้าเจ้าต้องดูแลแม่ด้วยเข้าใจไหม
เสด็จแม่ข้าจะดูแลท่านแม่เป็นอย่างดีเลยพระเจ้าค่ะเสด็จแม่มีอะไรให้ใช้บอกเลย
ดูเหมือนว่าพระสนมอีกองค์นั้นเอ็นดูพระโอรสมากๆฉันมาเยี่ยมเพคะใจเจ้ามากนะที่ผ่านมามีแค่เจ้าที่อยู่เคียงข้างกายข้าข้าจะไม่บอกความลับนี้แก่ข้าฝากลูกหน่อยนะเดี๋ยวข้ามา
จะไปไหน
เพคะดูเหมือนว่าท้าวศรีสุดาจันทร์เองก็แอบไปพบหากับขุนวรวงศ์พี่ฉันคิดถึงพี่เหลือเกินจ้ะ
เออสิบเอ็ดปีจนลูกโตเนี่ยนะ
พี่จ๋ามันถึงเวลาของเราแล้วจะไปหาท่านพ่อก่อนนะ
ไปเถอะไปทำหน้าที่ตัวเองเถอะ
มาแล้วเหรอเอาละเจ้าจะต้องลอบปลงพระชนพระมหากษัตริย์องค์นี้ได้แล้วแต่ข้ามีลูกกับเขาแล้วนะ
ข้าไม่มีตัวเลือกเลยเหรอ
ตอนนี้เจ้าได้เป็นถึงพระมเหสีแล้วสุดาจันทร์เองต้องลอบปลงพระชนให้ได้
ได้จ้ะฉันจะทำและนี่ก็คือขุนพิเรนผู้ที่เป็นมือขวาของกษัตริย์พระชัยราชา
ไงฉันว่าแล้วแอบคบชู้จริงๆด้วย
เหมือนว่าความลับนี้ไม่มีในโลกและเมื่อถึงวันที่เธอต้องปลงพระชนนั้น
จ้ะหนูเข้าไปนอนนะลูกนะเดี๋ยวแม่จะหาข้าวให้พ่อกินจ้ะหม่อมฉันขอประทานอภัยนะเพคะข้าวนี้หม่อมฉันทำเองเพคะขอให้พระองค์ทรงชิมเถิด
เดี๋ยวข้าเสวยให้ง่ำง่ำไม่อร่อยจังเลย
ในที่สุดพระชัยราชานั้น
ก็ได้เสวยพระอาหารที่ท้าวศรีสุดาจันทร์นั้นแอบวางยาพิษในข้าว
อะไรกันเนี่ยเจ้าทำอะไรข้าแบบนี้เนี่ยเจ้าวางยาลอบปลงพระชนข้างั้นเหรอ
หมดหน้าที่กษัตริย์ของท่านแล้วเพคะ ต่อไปนี้ข้าจะให้ลูกข้าเป็นกษัตริย์ขึ้นแทนท้ายแล้ว พระมหากษัตริย์ก็สิ้นพระทัยทำให้ท้าวศรีสุดาจันทร์นั้นได้แต่งตั้งลูกชายให้เป็นกษัตริย์แทนพ่อ
ข้าเสียใจจังเลย
และลูกชายของเธอก็ขับไสไล่ส่งพระมเหสีทั้งสองนั้นออกไป
ว่าไงนะข้าขอไล่พวกเจ้าออกจากเมืองเอ๊ะไม่มีการอะไรก็จงออกไปซะ
ฮะ ไม่นะ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย ดูเหมือนว่าการขึ้นครองราชย์แทนครั้งนี้นั้นขุนนางอำมาตย์ต่างไม่พอใจ
ถ้าไม่พอใจข้าก็จะตั้งแม่ข้าให้เป็นเจ้าอยู่หัวแทนหมายความว่ามหากษัตริย์ควรมีองค์เดียว
เอ๋ ว่า
ฮะ
เอ๊ะ
สุดท้ายแล้วกษัตริย์องค์เล็กก็ได้แต่งตั้งให้แม่ของตัวเองนั้นเป็นแม่อยู่หัวหรือที่เรียกว่าแม่หยัวนั่นเองจะเป็นกษัตริย์หญิงองค์แรกวันนี้ข้าเป็นใหญ่ในแผ่นดินไม่มีผู้ใดที่กล้าขัดคำสั่งข้าจำไว้ซะด้วยเหมือนว่าขุนพิเรนนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาจึงคิดจะต้องทำอะไรสักอย่างเห็นด้วยกับข้าหรือไม่
ข้าว่านะผู้หญิงน่ะไม่ควรเป็นกษัตริย์
ฉะนั้นแล้วล่ะก็
เราต้องหาเรื่องแล้วก็โค่นกษัตริย์ลงซะนี่มันไม่ถูกต้องจะไปสืบดูเองว่าแม่หยัวเนี่ย
ต้อง
ทำผิดหลายข้อเลยแหละเราไปจับผิดท่านกันเถอะ
ในเวลาต่อมาขุนวรวงศ์เองก็ต้องการเป็นใหญ่คิดกำจัดลูกชายของท้าวศรีสุดาจันทร์เอ๊ะลูกแม่ท้ายแล้วลูกชายของท้าวศรีสุดาจันทร์เองได้เสียชีวิตจากการโดนงูกัด
ฮะ
องค์ไม่ต้องเสียใจไปนะเพคะกษัตริย์จะต้องมีพระราชาด้วยเพคะลูกของท่านนั้นสวรรคตไปแล้วท่านต้องแต่งตั้งใครสักคนมาเป็นพระมหากษัตริย์สุดท้ายแล้วท้าวศรีสุดาจันทร์ก็ได้ตั้งขุนวรวงศ์ขึ้นเป็นใหญ่
คะ คะ ไรกันเนี่ยบ้าไปแล้ว
เฮ้ยเจ้าจะขัดคำสั่งพระราชาไม่ได้นะนี่ข้าเป็นใหญ่กว่าเจ้าเจ้าต้องฟังคำของข้า
ตอนนี้ อำมาตย์และขุนพิเรนก็ต่างเชื่อว่านี่คือชู้ของท้าวศรีสุดาจันทร์
เฮ้ยพวกเราต้องกำจัดนะ
และตำแหน่งพระมหากษัตริย์ก็ถูกสืบทอดอำนาจว่าเมื่อครั้งที่เขาสืบอำนาจนั้นทั้งสองอยู่ได้เพียง
แต่
สี่สิบสอง วันในการเป็นกษัตริย์แล้ววันหนึ่งพวกเขาเองก็ออกไปทอดพระเนตรช้างเผือกข้าจะไปดูช้างเผือกพี่จะไปด้วยไหม
โอ้โหสวยจังเลย
เมื่อครั้นถึงเวลาขุนพิเรนก็ต้องออกมากำจัดทั้งสอง
เฮ้ยกษัตริย์ทั้งสองพระองค์นี้แอบลักลอบเล่นชู้กันดังนั้นแล้วพวกเจ้าสองคนต้องตาย
ไม่นะและแน่นอนคนที่ฆ่าและสังหารพระราชาและพระราชินีก็คือขุนพิเรน
ต่อมาก็มีคนแต่งตั้งให้ขุนพิเรนนั้นขึ้นเป็นกษัตริย์นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของท้าวศรีสุดาจันทร์
และ
ฉันจะคิดถึงพี่นะ ลาก่อนไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าสักหน่อย
ท่าน และทั้งหมดที่ท่านทำก็เพียงเพราะว่าบ้านเมืองของท่านนั่นเองโอ้โหละครก็ได้จบลงแล้วนะคะน้องๆ
เป็นไงกันบ้างคะดูเข้าใจกันหรือเปล่า
เพราะว่าเรื่องราวของแม่หยัวเรื่องราวของประวัติศาสตร์บ้านเรา
เป็น แต่ยังไงนะศึกษาไว้ก็ไม่เสียหาย
หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้พี่ยายขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะพรุ่งนี้เจอกันอีกครับ
Candy Pinky.